สวัสดีค่ะ ครูนันทวรรณ โรจนสุวรรณ ครูชำนาญการพิเศษ ด้านศิลปะ จบการศึกษา จากวิทยาลัยครูยะลา เอกศิลปะศึกษา ครูนันมีพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้เดินตามรอย พ่อได้ขึ้นทะเบียนเป็นศิลปินพื้นบ้านของจังหวัดปัตตานีในการวาดภาพเหมือน และมีแม่ที่เก่งในด้านศิลปะการวาดภาพดอกไม้ การเย็บปักถักร้อย และตัดเย็บเสื้อผ้า ครูนันมีพี่น้องเก้าคน พี่น้องทั้งหมดมีความสามารถด้านศิลปะ สามารถนำมาสอนนักเรียน สามารถนำมาต่อยอดทำงานอาชีพได้ ครูนันมีความภาคภูมิใจในตระกูลของตนเอง และมีความภาคภูมิใจในความสามารถที่สามารถนำมาถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนได้ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ในด้านศิลปะก็มีกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ ได้ระดับเหรียญทองระดับภาค และก็วาดภาพระบายสี ก็อยู่ในเหรียญทองระดับภาค ส่วนกิจกรรมการร้องเพลง ก็มีกิจกรรมการร้องเพลงไทยลูกทุ่งจะมีชายหญิง อยู่ในระดับเหรียญทองระดับภาค ร้องเพลงลูกกรุงชายหญิง ก็อยู่ในเหรียญทองระดับภาค เพลงพระราชนิพนธ์ชายหญิง ก็ได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับภาค ข้าพเจ้าภาคภูมิใจในผลงาน และในการถ่ายทอดสร้างผลงานให้กับนักเรียนเป็นอย่างมาก อุดมการณ์ในการทำงาน ครูคือผู้สร้างสรรค์ และเป็นผู้นำทาง เด็กจะดีได้ ครูต้องสร้างแบบและเป็นแบบอย่างที่ดี ต้องการให้เด็กเป็นเช่นไร ต้องเสียสละแรงกายแรงใจ ทุ่มเทเวลา รักศิษย์ทุกคนเหมือนลูกหลาน ดูแลเอาใจใส่ ทุกเรื่อง ทุกเวลา ทั้งเรื่องการเรียนและเรื่องส่วนตัว ข้าพเจ้าเชื่อว่า แรงแห่งความตั้งใจและความรักของข้าพเจ้า ที่จะดูแลลูกศิษย์ด้วยความบริสุทธิ์ใจจะส่งผลให้ความตั้งใจที่ประสบผลสำเร็จตลอดไป นี่คือปณิธานของข้าพเจ้าในการเป็นครูทั้งชีวิต